วิธีล้างไฟล์ขยะในแอป capcut มีใครใช้แอป capcut ตัดต่อวิดีโอกันบ้างคะ ถ้าเราทำแล้วไม่ล้างขยะออกเลย ก็จะทำให้แอปกินพื้นที่ในมือถือของเราค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีล้างขยะในคลิปนี้กันเลยค่ะ กดไปที่แอป capcut ค่ะ กดฟันเฟืองมุมบนขวา กดเลือกล้าง cache cache คือขยะที่แอปสร้างขึ้นเมื่อตอนใช้งานนะคะ กดยืนยัน มันเข้ามาล้างตรงจุดนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างต่อที่จุดที่สองค่ะ ออกจากหน้านี้ไปที่หน้าแรก โปรเจกต์ กดดูทั้งหมด เราจะเจอคลิปที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยใช้งานไปแล้ว ยังคงค้างอยู่ไม่ได้ลบออกเลย ทำให้เวลาเราใช้แอปนี้ มันรู้สึกหน่วงช้า ทำงานไม่ได้ดั่งใจ กดเลือกคลิปที่ไม่ใช้แล้ว แล้วกดข้างล่างล้างไปถังขยะ เท่านี้มือถือและแอปก็จะทำงานได้เร็วขึ้น ใครไม่เคยล้างเลยพิมพ์หนึ่งมาค่ะ และหากคลิปมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์และฝากแชร์บอกเพื่อนด้วยค่ะ